นี่ พีนัทบัตเตอร์ ดอกพีนัทบัตเตอร์ออกแล้ว พีนัทบัตเตอร์หรือต้นเนยถั่ว ของน้องหนวด ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ทยอยละทยอยออกทยอยติดดอกกันอีกแล้ว ที่เราตัดแต่งกิ่งไปจนกุด เขาก็เริ่ม ออกมาละ เดี๋ยวเราก็จะได้กิน เนี่ยตัดกิ่งปักชำติดง่ายดีนะ ตัดแล้วมาทิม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 ไว้เนี่ยนี่ เนี่ย ตัดกิ่งเนี่ยแล้วก็เอาจิ้มไว้ ใครจะทำแบบ ควบแน่นก็ได้นะเนี่ยตัดกิ่งเนี่ย ตัดกิ่งแล้วก็จิ้มเข้าไป แล้วก็จะติดมาแบบเนี้ย ตัดทิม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 ไป อยู่ในกระถาง ที่มีช่องว่างให้รากลงดินนะเนี่ย ทยอยติดทยอยติด เต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราก็มีเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะไว้ขึ้นมาเต็มไปหมด เพาะจากเมล็ดมันก็ดีอย่างนะเพราะว่า เขาจะมีรากแก้ว ต้นแข็งแรงต้นนี้เพาะจากเมล็ดที่น้องหนวดให้มาเนี่ย มีหลังบ้านอยู่อีกต้นหนึ่งแต่ต้นนี้โตดีกว่าหลังบ้านนะแปลกดี ทั้งที่หลังบ้านลงดินนะ อ๋อ ไม่ใช่หรอกพอดีเราใส่อาหารใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอไง เราให้อาหารอย่างสม่ำเสมอพวก น้ำหมักต่างๆเขาก็เลยโตดี ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินกันนะจ๊ะทุกคน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนด้วยแล้วก็ตามไปติดต่อซื้อขายได้เลย นะจ๊ะ อย่าลืม ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ไปแล้ว แค่นี้นะ